สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของวิชาชีพครูนะคะ ในความสำคัญนั้นจะต้องมีการเลื่อนวิทยาฐานะ ตั้งแต่ชำนาญการชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษนะคะ ในการเลื่อนวิทยาฐานะดังกล่าวจะต้องมีการเขียนผลงานทางวิชาการ หรือรายงานการวิจัยค่ะ สำหรับกระบวนการเขียนผลงานทางวิชาการหรือรายงานการวิจัยนะคะ ไปติดตามกันได้กับช่วงมองมุมบวกกับดรสมเด็จศรีแสงค่ะ
ครับ มองมุมบวกกับดรสมเด็จศรีแสง มาพบกับท่านครับวันนี้ วันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับคุณครูนะครับ ก็คือความก้าวหน้าของครู เมื่อเราเป็นครู ตำแหน่งครูจะมีวิทยาฐานะ วิทยาฐานะแรกของครูก็คือ ครูชำนาญการ ครูชำนาญการทำอย่างไร ครูชำนาญการทำโดยสรุปผลการพัฒนาเด็กนะครับ เพียงแต่เราสรุปผลการพัฒนาเด็กว่าเราได้พัฒนาเด็กมาในรอบปีอย่างไรบ้าง ได้ผลอย่างไรบ้าง เราก็เป็นครูชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษ ก็เป็นวิทยาฐานะที่ครูจะมีโอกาสได้พัฒนาต่อเนื่องไปนะครับ ก็มีคุณครูถามมาว่า หลักเกณฑ์วิธีการการทำผลงานวิชาการในปัจจุบันเป็นอย่างไร ผมขอตอบนะครับ หลักเกณฑ์ในปัจจุบันผลงานวิชาการนั้น จะต้องมีการประเมินในสามด้าน นะครับ ด้านที่หนึ่ง ก็คือ ด้านคุณธรรมจริยธรรม คำว่าคุณธรรมจริยธรรมก็หมายความว่าการเป็นครูดี การตั้งใจทำงาน การรักษาระเบียบวินัย ดูจากหนังสือรับรอง ดูจาก ใบประกาศนียบัตรชมเชย หนังสือเชิญ คำรับรองของผู้บังคับบัญชา ประเด็นนี้คุณครูต้องเตรียมสะสมไว้หนึ่งแฟ้มก่อนนะครับ ประเด็นที่สอง เราเรียกว่าความสามารถในการทำงาน ถ้าเป็นครูผู้สอนก็คือความสามารถในด้านการจัดการเรียนการสอน ซึ่งจะประเมินจากอะไรบ้าง ประเมินจากหนึ่งหลักสูตรสถานศึกษาในเรื่องที่เราสอน เราสอนเรื่องการบวกการลบ เราก็ต้องมีหลักสูตรเกี่ยวกับการบวกการลบ ว่ามีหลักการอะไร มีมาตรฐานอะไร เราจะออกแบบการจัดการเรียนรู้อะไร มีสื่ออะไร และมีผลเป็นอย่างไรนะครับ ในด้านที่สองนอกจากจะมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนแล้วเนี่ย ยังต้องมีอีกประเด็นหนึ่งเรียกว่าการพัฒนาตนเอง ดูจากการไปเข้าอบรม ดูจากการไปศึกษาหาความรู้ แล้วนำผลของความรู้มาประมวลผล เรียกว่าจัดการความรู้นะครับ ผมพูดถึงสองด้านแล้วนะครับ ด้านที่สามของคำว่าการทำผลงานวิชาการในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเรียกว่าผลการปฏิบัติงาน ผลการปฏิบัติงานจะแสดงออกมาสองอย่าง ประการแรกจะแสดงออกมาในด้านของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลคะแนนโอเน็ต ผลคะแนนจากการทดสอบระดับชาติ ถ้าได้ดีจะมีคะแนนให้สูง และส่วนสุดท้ายก็คือคำว่าผลงานทางวิชาการ ผลงานทางวิชาการอาจจะเป็นงานแต่งงานเขียน งานรวบรวมเรียบเรียง อาจจะออกมาในรูปของเอกสารประกอบการสอน ในด้านของบทเรียนสำเร็จรูป ในด้านของแบบฝึก หรือในลักษณะของบทเรียนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือเป็นชุดการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เป็นมัลติมีเดียอย่างหลากหลาย เป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการศึกษานะครับ แต่นี้ถ้าเราจะส่งเราจะต้องส่งอะไรบ้าง หนึ่งส่งด้านที่หนึ่งคุณธรรมจริยธรรม เขาจะไปประเมินที่โรงเรียน สองด้านที่สองการออกแบบการจัดการเรียนรู้จะไปประเมินที่โรงเรียน ผลการปฏิบัติงานเราจะต้องเก็บรวบรวมไว้ผลคะแนนต่างๆ ส่วนที่เป็นนวัตกรรมเป็นผลงานทางวิชาการ เราจะส่งในสองอย่าง ก็คือประการแรกส่งตัวนวัตกรรม เป็นแบบฝึกเช่นแบบฝึกการอ่าน การสะกดคำ แบบฝึกการจัดทำประดิษฐ์เศษวัสดุ แบบฝึกคิดเลขเร็ว อันนี้คือคำว่านวัตกรรม ต้องเป็นนวัตกรรมที่หาคุณภาพแล้ว ตามหลักสถิติ และเอาไปทดลองใช้จริง มีผลของคะแนน ก่อนและหลังใช้นวัตกรรม ถ้าเป็นการปฏิบัติเช่นสอนลักษณะนิสัย ก็จะมีการวัดว่าแล้วเด็กมีพฤติกรรมดีขึ้นไหม เราเรียกว่าคุณลักษณะ ดังนั้นนวัตกรรมต้องผ่านการนำไปใช้ มีผลการทดสอบก่อนและหลัง อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือนำเอาผลทั้งหมด มาเขียนรายงานผลการ พัฒนานวัตกรรมและจัดการเรียนการสอน เราก็จะต้องมาเขียนรายงานว่า นวัตกรรมเราสร้างอย่างไรหาคุณภาพอย่างไรนำไปใช้อย่างไร และเราจะต้องมารายงานทั้งหมดว่าบทที่หนึ่ง เรามีความจำเป็นอย่างไรเราจึงทำเรื่องนี้ บทที่สองเราใช้หลักการทฤษฎีอะไร ในการมาคิดนวัตกรรมตัวนี้ บทที่สาม เรามีการดำเนินการสร้างนวัตกรรมอย่างไรหาคุณภาพอย่างไรนำไปใช้อย่างไร บทที่สี่ผลทั้งหมดในการจัดการเรียนการสอนของเราบทที่ห้าอภิปรายว่า ถ้าอยากจะทำต่อ ถ้าอยากจะทำใหม่ ถ้าอยากจะทำซ้ำ ทำอะไรได้บ้าง และนำไปใช้อะไรได้บ้าง ในเรื่องของผลงานทางวิชาการ ส่งแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่า มีตกมากกว่าได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าแค่ชำนาญการพิเศษเนี่ย โอกาสได้โอกาสตกเนี่ยเท่าๆกัน แต่ถ้าเชี่ยวชาญขึ้นไปเนี่ย ตกมากกว่าได้ดังนั้น วันนี้เรามีกรณีว่าเมื่อท่านทำแล้วไม่ผ่าน หลายๆครั้ง ทางราชการได้ดูแลท่านไหม ปัจจุบันเราดูแลแล้วครับ สถาบันพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในปัจจุบันเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่พัฒนาครูได้หยิบเอาเรื่องนี้มาเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่า ให้พัฒนาให้ตรงจุด เอาเฉพาะคนที่ทำผลงานแล้วไม่ผ่าน แล้วมาซ่อมแซม จุดที่บกพร่อง โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะด้านช่วยดู จึงเกิดมีโครงการ พัฒนาเพื่อจัดทำผลงานทางวิชาการสำหรับผู้ที่ไม่ผ่าน การประเมินนะครับเป็นของสถาบันพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาขอเชิญไปพบกับโครงการนี้ครับ
การที่ครูและบุคลากรทางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่ผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาครู และก็ศึกษานิเทศของเรานะคะ ซึ่งมีอยู่ประมาณเกือบ หกแสน คนเนี่ย ก็จะมีการขอเนี่ยก็จะแยกเป็น วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ แล้วก็วิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะคะ สอง สอง สองวิทยาฐานะเนี่ย ทางสพฐเนี่ยซึ่งมีบุคลากรค่อนข้างมากเนี่ย ก็จะดำเนินการตรงนี้โดย เราจะดูแลเรื่องการพัฒนานะคะ เพราะว่าการที่จะแต่งตั้งให้เป็นวิทยาฐานะทั้งสองอย่างได้เนี่ยบุคลากรบุคคลคนนั้นจะต้องผ่านมาอย่างสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือทำผลงานวิชาการผ่านทุกขั้นตอน ส่วนที่สองก็คือพัฒนาผ่านการพัฒนาเมื่อสองอย่างผ่านเท่ากันแล้ว ถึงจะไปให้เขตพื้นที่การศึกษาแต่งตั้งเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษหรือเชี่ยวชาญได้ตามที่กกสกำหนด เพราะฉะนั้นขั้นตอนของเราในส่วนของสพฐเนี่ยค่อนข้างจะเป็นระบบพอสมควรนะคะ เพราะเราได้เห็นความสำคัญของ บุคลากรของเรา เพราะว่าการที่จะให้เป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษหรือเชี่ยวชาญเนี่ยมันเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานของของพวกครูและบุคลากรของข่าวของเรานะคะ ตอนนี้ทางทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้มีได้มีหนังสือมาหาสพฐว่า อยากให้สพฐเนี่ยดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ คือโครงการพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาชีพของวิชาการของครูเนี่ย คนที่ไม่ผลงานไม่ผ่านเนี่ย มีอยู่เยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผลงานไม่ผ่านเนี่ยก็จะนำมา พัฒนาผลงานทางวิชาการ อันนี้เป็นนโยบายของของสพฐออกมาแล้วนะคะ ซึ่งท่านรองอนันต์ระงับทุกข์เนี่ย ก็ได้อนุมัติให้จัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ผู้ในการกลุ่มบริหารงานบุคคลทุกเขตนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กันยายน เพื่อให้ท่านผอ.กลุ่ม เขตต่างๆเนี่ยมารับทราบกระบวนการของหลักสูตรที่จะพัฒนาคนที่ผลงานไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์จริงๆเลยก็คืออยากจะพัฒนาผลงานที่ตกอ่ะให้ได้อย่างน้อยเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ครูถ้าได้เสร็จแล้วเขาก็สามารถที่จะทำงานโดยมีประสิทธิภาพไม่ห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ คนที่ไม่ได้เนี่ยตอนนี้เสียขวัญเยอะนะคะพยายามก็พยายามหลายอย่างว่าทำยังไงเขาถึงจะได้เขาเขาเขาคิดหลายอย่างนะตั้งแต่มีหนังสือมาว่ามีมีหน่วยงานดูแลตรงนี้ไหมจนถึงขนาดทางตึกหน้าคือทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็มีมีมีนโยบายว่าให้ทางสพฐนะทำแต่มีข้อจำกัดในเรื่องการการอบรมงบประมาณตรงนี้มันไม่มีก็เลยไปที่สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาที่วัดไร่ขิงเขาเรียกสคปสเป็นผู้พัฒนาทางสคปสก็ให้เราสำรวจว่าระดับเชี่ยวชาญที่ตกอ่ะมีใครบ้างแล้วก็ให้ส่งชื่อเนี่ยมาที่สคปสเพื่อที่จะพัฒนาแต่พอดูรายชื่อแล้วเฉพาะเชี่ยวชาญเนี่ยส่งชื่อมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน แต่ทางสคปส ก็จะทำให้ได้แค่หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบหก คน นะคะที่เหลือมาที่เหลือก็คือจะให้เราทำเองนะคะนี่คือคือความเป็นไปเป็นมากับเรื่องผลงาน ถึงแม้จะตกแต่ก็มีหน่วยงานที่ดูแลแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเข้าโครงการนี้แล้วผ่านหมดนะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเป็นกระบวนการในการพัฒนาเอาหยิบยกขึ้นมามาดูจุดจุดอ่อนจุดอ่อนจุดแข็งของเขาเราจะเติมเสริมตรงไหนที่จะให้ผ่านถ้าตั้งใจถ้าสนใจถ้าใส่ใจก็ดิฉันคิดว่าถ้ามาเข้าโครงการนี้ผ่านนะคือคือต้องดูเขาก่อนว่าเขาจะสนใจแค่ไหนเป็นจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จะพบว่าวันนี้เราให้ทั้งแนวทางจัดทำ และเมื่อตกแล้วเรามีหน่วยงานดูแล หน่วยงานนี้จะทำในช่วงนี้ แต่ทำเสร็จแล้วจะเกิดหลักสูตร หลักสูตรทุกเขตขอเอาไปใช้ได้นะครับ ก็มีคำถามเข้ามาเลยว่าคุณครูเนี่ย ไม่อยากทำแผนการสอนเอง ชอบที่จะไปเอาแผนการสอนสำเร็จรูปที่มีอยู่แล้วมาใช้ นะครับจะแก้อย่างไรดี ผมเสนอแนะให้สอดคล้องกับเรื่องของวันนี้เลย ก็คือการจัดทำผลงานทางวิชาการเนี่ยเราจะพบว่าด้านที่สองเนี่ย ด้านที่สองเป็นด้านเรียกว่าความสามารถในการจัดการศึกษา ซึ่งจะต้องเริ่มต้นด้วยการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่เราสอน แล้วก็การออกแบบการจัดการเรียนรู้ จึงจะต้องมีสื่อตามมา ดังนั้นถ้าท่านผู้บริหารจะแก้ท่านผู้บริหารบอกเลยว่าให้ครูไปดูหลักเกณฑ์การทำผลงานวิชาการเพื่อความก้าวหน้าของเขา เราต้องเอาความก้าวหน้ามาเป็นแรงจูงใจว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เขาจะก้าวหน้า โดยที่สิ่งที่เขาจะก้าวหน้าเขาจะต้องมีหลักสูตรสำหรับเรื่องที่เขาจะสอนที่เขาทำเอง เขาจะต้องออกแบบการจัดการเรียนรู้เอง โดยเน้น เรียนจากสื่อเรียนจากแหล่งเรียนรู้ ต่อจากนั้นคุณครูก็จะต้องทำนวัตกรรม มาประกอบสิ่งที่ออกแบบไว้ แล้วครูสามารถนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปเขียนรายงานแล้วเลื่อนวิทยาฐานะได้ ถ้าเราไปบังคับต้องทำต้องเขียน เขาไม่เห็นความก้าวหน้าเลยเขาไม่อยากทำแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้บังคับหรอกแต่เราส่งเสริมเขาให้ก้าวหน้า โดยทำ ผลงานทางวิชาการในด้านความสามารถในการจัดการเรียนการสอนครูจะออกแบบการจัดการเรียนการสอนและทำแผนการสอนด้วยตัวเองครับ ช่วงมองมุมบวกกับดรสมเด็จศรีแสงสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับได้ทั้งความรู้ผลงานทางวิชาการ ได้ทั้งแนวทางไปแก้ปัญหาไปส่งเสริมครู เพื่อให้เขา สอนโดยมีนวัตกรรมออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นประโยชน์มากครับสำหรับคุณครูสำหรับเด็กนักเรียนและสำหรับการศึกษาของไทยเรานะครับ ช่วงมองมุมบวกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ